เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้เป็นตอนที่105นะหลวงพ่ออยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทที่ทำให้ไม่เกิดได้อย่างไรนะ พระองค์ทรงตรัสถึงเรื่องสังโยชน์นะแปลว่าเครื่องร้อยรัดอย่างเช่น ท่านตรัสว่า รูปเนี่ยมันก็อยู่ที่หนึ่งนะ ตามันก็อยู่ที่หนึ่งนะมันไม่ได้ติดกันนะมันไม่ได้ติดกัน โดยที่ทั้งพระอานนท์หรือพระสารีบุตรก็เปรียบเทียบเหมือน งัวสองตัวมันไม่ติดกันมันต่างคนต่างอยู่แต่เชือกที่มารัดทำให้มันติดกันนะ เชือกนั่นก็คือตัวสังโยชน์ซึ่งก็คือตัวฉันทะราคะหมายความว่ารูปเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งตามันอยู่ที่หนึ่งมันไม่ได้ติดกัน มันก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในใจ ด้วยจนกว่าจะมีฉันทะราคะเนี่ยถึงทำให้ รูปกับตาเนี่ยมันติดกันแล้วก็ติดกันเพราะฉันทะราคะนะคือร้อยรัดเอาไว้ กลายเป็นตัวสังโยชน์อย่างนี้ ก็คือไปมั่นหมายว่าเราเห็นจริงๆรูปมันก็ไม่รู้เรื่องด้วย มันไม่เกี่ยวกับตาตามันก็ไม่รู้เรื่องด้วยที่ว่าตรงนี้มันละเอียดอ่อนหน่อยนะเพราะว่าสังโยชน์เนี่ยมัน คือฉันทะราคะมันเป็นร้อยให้มาติดกันเห็นไหม พอมันติดกันแล้วมันก็ ถ้าในหมวดของธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือ อายตนะภายนอก6ภายใน6เนี่ย ทำให้เกิดสังโยชน์ได้อย่างไรเห็นไหมเนี่ยถ้าหากไม่เรียนละเอียดอ่อนเนี่ยจะไม่เข้าใจแล้วว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไร ก็คือฉันทะราคะต่างหากที่มันเป็นตัวสังโยชน์ คือรูปมันอยู่ที่หนึ่งนู่นภูเขานู่น ตามอยู่ที่หนึ่งแต่พอมีฉันทะราคะมันก็เกิด ถ้าพูดแบบตัวสังโยชน์กลางๆแล้วกันนะเกิดราคะเกิดความพอใจเห็นไหมพอเกิดความพอใจมันก็ถูกร้อยรัดเพราะด้วยความพอใจอย่างมาที่เนี้ย คนเวียดนามก็มาซื้อไว้หลายหลังเพราะพอใจที่นี่ก็มาซื้อเอาไว้นะ แล้วก็จะนิมนต์หลวงพ่อมาพักปฏิบัติธรรมถ้าเขาไม่มีฉันทะ ราคะเนี่ยกับภูเขากับวิวเนี่ยเขาจะมาซื้อไหมล่ะแล้วพอซื้อแล้วมันก็ร้อยรัดว่าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นบ้านของเขา อย่างคนสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาอยู่ในเขาบอกตรงนี้เป็นบ้านของเขาเขารักแล้วมันก็ถูกร้อยรัดไว้ด้วย ไอ้ภูเขากับลูกตาแต่จริงๆภูเขามันไม่ร้อยรัดใจนะ นี่ถ้าตายล่ะใช่ไหมร้อยรัดไว้ด้วยสักยทิฏฐิเนี่ยว่านี่แหละของเราเห็นไหมมันก็ไม่หลุดพ้นนะสิเห็นไหมเพราะไอ้ตามันอยู่ที่หนึ่งรูปมันอยู่ที่หนึ่งแต่พอมีฉันทะราคะไปพอใจก็ร้อยรัดไว้ ติดอยู่ที่นี่แหละไม่ไปไหน ถ้าตายก็ยังอยู่ที่นี่อีกไหมร้อยรัดด้วยสักยทิฏฐิ วิจิกิจฉาหรือว่าความไม่เข้าใจในเหตุผล ร้อยรัดไปด้วยราคะสังโยชน์นะพอใจละ พอใจหรือว่าถ้ามัน เมื่อกี้หลังนู้นไปดูมาของคนเวียดนามนะพื้นก็เสียหายก็ต้องซ่อมใช่ไหม ก็รู้สึก มันอะไรมันผุมันพังไปก็ไม่พอใจมันก็ร้อยรัดไปด้วย ตัวปฏิฆะสังโยชน์อย่างนี้เป็นต้นนะหรือ โดยมานะว่าเป็นของเรา ด้วยความฟุ้งซ่านในธรรมจนถึงเรื่องของ ความอวิชชาสังโยชน์แล้วกันนะ ที่ไม่รู้นะอันนี้ เสียงก็อยู่ที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ยพวกโยมเห็นเนี่ยหูอยู่ที่หนึ่งไม่ติดกันนะ ไม่ติดกัน แต่ว่าไอ้ตัวฉันทะราคะเนี่ยไปร้อยให้มาติดกัน แต่ถ้าร้อยไปด้วยไอ้ปฏิฆะสังโยชน์ ไม่พอใจมันก็ไปตกนรกแต่ว่าเสียงมันไม่ได้พาให้ตกนรกนะ หูมันก็ไม่ได้พาให้ตกนรกแต่ไอ้ตัวปฏิฆะสังโยชน์ต่างหากที่มันเข้าไปร้อยรัดเอาไว้ นี่ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นในการปฏิบัติเอ้า เวลานั่งภาวนานะ เห็นหลวงพ่อนั่งภาวนาเงี้ยมีเสียงคนสวิตเซอร์แลนด์พูดคุยอยู่ นะเสียงอยู่ที่หนึ่งหูอยู่ที่หนึ่งมันไม่ได้ติดกันจนกว่าจะไปมีไอ้ปฏิฆะสังโยชน์เนี่ยมันร้อยให้มันติดกันแล้วก็ ทีนี้ก็นั่งไปด้วยมันนั่งในนรกละจริงๆไม่ได้ยืนอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะที่เสียงกระทบหูเนี่ย ถ้าไม่ไปร้อยลัดมันเข้ามานะมันก็อยู่มันคนละที่ คือเสียงก็อยู่ตามภาษาของมันใช่ไหมหูก็อยู่ตามภาษาของมัน มันไม่ใช่ตัวกิเลสใช่ไหมไอ้ตัวสังโยชน์ที่เขาไปร้อยลัดด้วยฉันทะราคะเนี่ยที่เป็นตัวกิเลสนะ ในการปฏิบัติธรรมตัวนี้มันจะละเอียดมาก ในการที่ตั้งใจว่าจะไม่กลับมาเกิดมันก็ต้องไปละไอ้ตัวสังโยชน์10นั้นในบทธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะถ้าถึงตรัสว่าเนี่ย อายตนะภายนอก6ภายใน6มันทำให้เกิดสังโยชน์ได้อย่างไรเห็นไหม ก็คือตัวฉันทะราคะนั่นเองเราก็ต้องมาพิจารณา ที่มันร้อยลัดให้มันติดกันแล้วก็ร้อยลัด ไอ้จิตเนี่ยให้มันมาอยู่ในสังโยชน์10ตัว หมุนเวียน ร้อยลัดอยู่กับทุกข์นะเพราะว่าไอ้ตัวภูเขาหรือบ้าน ดอกไม้เหล่านี้มันก็มีทุกขลักษณะคือมันไม่คงที่เป็นเหตุปัจจัยแล้วก็ต้องแปรปรวนเห็นไหม แต่พอไปร้อยลัดแล้วก็ชอบบ้านหลังนี้ถ้าบ้านหลังนี้มันแปรปรวนเป็นไงล่ะ มันก็เป็นทุกข์กันสิเพราะมันไปร้อยลัดกับทุกข์ก็มาเนี่ยเรียกว่าสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยลัดไว้กับทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะ นั้นจะไปไหนที่ไหนก็แล้วแต่ เนี่ยที่หลวงพ่อบอกเนี่ยก็จะค่อย มีสติในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานไว้ว่าอายตนะ6ภายนอก6ภายใน6มันทำให้เกิดสังโยชน์ได้อย่างไร ก็ระมัดระวัง เรียกว่าไม่ไปมีฉันทะราคะในสิ่งนั้นถ้าไปร้อยลัดด้วยความพอใจ เวลาสิ่งนั้นมันแปรปรวนมันก็จะเป็นทุกข์ไปละมันก็เป็นทุกข์ใจ เป็นทุกข์ใจแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันทุกข์ของมันอยู่แล้วนะทุกข์จากที่มันไม่คงที่นะบ้านหลังเนี้ย ดอกไม้ อะไร ที่อยู่บน ภูเขาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเต็มไปหมดเลย มันมีแต่ความไม่คงที่เป็นเหตุปัจจัยแต่พอไปยึดกับไอ้ตัวทุกข์ลักษณะอย่างนี้ไอ้จิตที่มันก็เลยไปทุกข์ไปด้วยนี่ไงเวลาที่รูปเหล่านี้มันแปรปรวนนะ เสียงก็เหมือนกันนะ นี่การภาวนามันจะเริ่มเรียบง่ายขึ้นแล้วมันก็พยายามไม่ไป เอาไอ้สองตัวเนี่ยภายนอกกับภายในมาติดกันด้วยฉันทะราคะนะมันก็ มีสติแยกว่าอย่างเช่นตอนนี้คนสวิตเซอร์แลนด์ก็พูดอยู่ ก็เสียงอยู่ที่หนึ่งหูอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม ไม่ได้ไปมีฉันทะราคะที่จะไปร้อยลัดด้วยสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสไม่ร้อยลัดด้วยราคะไม่ร้อยลัดด้วยปฏิฆะหรือทิฏฐิมานะนะ หรืออวิชชาสังโยชน์นี่มันก็จะภาวนาง่ายแล้วมันเหมือนไม่มีหลวงพ่อยืนอยู่ตรงนี้นะ ไม่มีหลวงพ่อเท้ากระทบพื้นเนี่ยมันแค่ อะไรอะ แค่ just touching ลงไปเฉยๆแค่ความรู้สึกมันไม่ได้มีชื่อว่านี่เป็นสวิตนั่นเป็นเยอรมันนั่นเป็นประเทศไทยนั่นเป็นพิจิตรไม่มี <laughs> มันเป็นแค่ความรู้สึกตัวแล้วก็ไม่มีชื่อว่า รัสเซียยูเครน อเมริกาจีนใช่ไหมมันก็เป็นสันติภาพเนี่ยที่ความเข้าใจแบบเนี้ยก็ไม่สามารถจะไปก่อกรรมกับไอ้เสียงที่ได้ยินหรือภูเขาที่เห็นหรือบ้านที่เห็นใช่ไหมคืออุปทานมันไม่มีเพราะฉันทะราคะด้วยมันก็เป็นตัวอุปทานด้วย นี่ถ้าอุปทานดับอะไรดับ
Wir haben jetzt
ภพก็ดับที่ไม่มีการก่อกรรมหลวงพ่ออยู่ตรงนี้มีการก่อกรรมกับคนสวิตไหมกับบ้านหลังนี้ไหมกรรมดีกรรมชั่วถ้าไม่มีหลวงพ่อยืนตรงนี้จะตกนรกหรือว่าขึ้นสวรรค์มีไหม ก็ไม่มี ก็ยอมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเห็นไหมมันจะเข้ามาที่ปลายทางอันเดิมเสมอนะ ดูอุปทานดับภพดับชาติดับเห็นไหมก็จะขึ้นที่ต้นทางเสมอก็คืออายตนะหกเห็นไหมนี่มุมอายตนะหกเนี่ยพุทธเจ้าแสดงไว้ หลายมุมมากเลยตั้งสัก60มุมนะแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะฟังมุมไหนแล้วเข้าใจนะท่านก็เผื่อว่าบางคนอาจจะฟังมุมนี้เข้าใจบางคนอาจจะฟังมุมนี้เข้าใจ นั้นเราก็จะเห็นว่า บางอันมุมบางมุมเราอาจจะไม่เก็ตแต่อาจจะมาเก็ตอีกมุมหนึ่งนะเรื่องของ ที่ว่าภาพอยู่ที่หนึ่งตาอยู่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยเสียงอยู่ที่หนึ่งหูอยู่ที่หนึ่งอย่างเงี้ยไม่ติดกันนะไม่ติดกัน ถ้าไม่มีฉันทะราคะมันก็อยู่มาเป็นตามภาษา คือรูปไม่ใช่กิเลสเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายห้าตัวเนี่ยอยู่ตามภาษาไม่ใช่กิเลสนะ มันอยู่ที่ว่าเข้าไป มีฉันทะราคะหรือทำในใจแล้วกันนะ ทำในใจผิดพลาดนี่ก็มันก็พลาดทั้งระบบเลย ถ้าทำในใจ เรียกว่ามันสวยมันก็จะเกิดราคะนะถ้าทำในใจ ที่อะไรที่ขัดเคืองมันจะเกิดโทสะ นี่ถ้ามาทำในใจใหม่ว่ามันก็ต้องผุพังไปไอ้ตัวราคะตัวโลภ มันก็ไม่มีมันไม่ต้องมีความโลภมันก็มีความสุขบางคนที่ว่าต้องได้มาถึงจะมีความสุขอันนี้ไม่ต้องโลภก็มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปโกรธ ไม่ต้องไปต่อสู้ผลักต้านมันก็ยังมีความสุขโดยถึงทำในใจเรื่องเหตุปัจจัยใช่ไหมมันก็ไปกำจัดละอวิชชาอย่างเงี้ยนี่ก็ มันก็จะขึ้นต้นในตลกเหมือนกันอย่างทีนี้แล้วก็จะไปจบปลายทางว่าถ้าอุปทานไม่มีให้การก่อกรรมดีกรรมชั่วกับภูเขากับ เรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่มีไอ้ชาติที่จะเกิดสวรรค์นอกตัวนี้มันก็ไม่มีใช่ไหมก็จบลงที่ประโยคเดิมทุกครั้งนะว่ายอมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเนี่ยนะกิจที่ควรทำได้ทำจบแล้วเนี่ยกิจอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีนะ ก็ขออวยพรให้พวกเราผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะตั้งใจปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ